สำหรับเพื่อนๆที่อยากเชียร์ลิเวอร์พูลถึงขอบสนามแอนฟิลด์ร่วมทริปกับน้องกิฟจังสุดสวยในแมตช์ปะทะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ TOKEN Travel Thailand จัดให้เพียงบอกดูมาจากช่อง Sir-Oh รับโปรเดือดมา 4 จ่าย 3 หรือมาแพ็คคู่ก็รับส่วนลดทันทีรวมกันถึง 40,000 บาท สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปหรือแอดไลน์แค่สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 9 กันยายน 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ 5 ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคยแต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนกับเว็บไซต์ใหม่ที่มาแรงระบบ auto แบบจัดเต็มสนุกได้ทุกแมตช์หากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาของทีมเรากันก่อนเลย เมื่อลิเวอร์พูลยกพลบุกไปเยือนถิ่นซาดิโอ ดิเอโกมาราโดนาของทางอัสซูล่านาโปลีก่อนจะประสบความปราชัยกลับออกมาแบบยับเยินถึง 4-1 เรียกได้ว่าเป็นผลการแข่งขันที่น่าผิดหวังอย่างยิ่ง ในเกมดังกล่าวนั้นแนวรับของเราโดนนาโปลีคอยวิ่งตัดหลังอยู่บ่อยครั้งทำให้พวกเขาหาโอกาสเข้าทำได้มากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันครึ่งเวลาแรกที่ถูกนำไปก่อนถึง 3 ลูก ล่าสุดเยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราก็ออกมาอธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับเลยว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะระบบการเล่นของพวกเขาเองที่เปิดโอกาสให้คู่แข่งสามารถโจมตีเข้ามาได้แบบนั้น หนึ่งในจุดเด่นที่ลิเวอร์พูลทำได้ดีเสมอมาก็คือการขึ้นมาเล่นเกม pressing และดันแนวรับขึ้นมาสูงเพื่อกดดันคู่แข่งแต่ในทางตรงกันข้ามมันก็เป็นดาบสองคมกับวิธีการเล่นแบบนี้ หากดันเกมขึ้นมาแล้วไม่สามารถแย่งบอลจากคู่แข่งได้ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมกับนาโปลีมันก็จะทำให้ทีมของเราเจอโจมตีเข้ามาแบบนี้ซึ่งคล็อปก็ก้มหน้ารับความผิดพลาดแต่โดยดี การดันแนวรับขึ้นมาสูงมันเป็นความเสี่ยงในตัวของมันเองอยู่แล้วนะหากคุณกดดันแย่งเอาบอลมาไม่ได้คล็อปกล่าว หากคุณเล่นแนวรับสูงแบบนั้นแต่ไปกดดันคู่แข่งที่มีบอลอยู่กับตัวไม่ได้ความเสี่ยงเหล่านั้นจะกลับมาเล่นงานคุณเอง อย่างไรก็ตามสำหรับเกมกับนาโปลีนั้นปัญหามันไม่ได้อยู่ที่การดันแนวรับของเราขึ้นมาสูงเพราะการที่เราเล่นแบบนั้นก็เพื่อให้มีพื้นที่กระชับแต่ปัญหาที่แท้จริงก็คือเราไม่ได้อยู่ใกล้กับคู่แข่งมากเพียงพอเพื่อที่จะกดดันพวกเขา เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูสถานการณ์เกี่ยวกับแผงกองกลางของทีมเราที่เป็นประเด็นตลอดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากันบ้าง เมื่อทีมของเราเจอปัญหาวิกฤตอาการบาดเจ็บตามเล่นงานอย่างหนักจนท้ายที่สุดต้องหันไปคว้าตัวอาตูเมโลมิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนมาจากทางม้าลายยูเวนตุสด้วยสัญญายืมตัวยาวตลอดทั้งฤดูกาลนี้ ก่อนหน้านี้เราก็เสียทั้งเคอร์ติส โจน อารัสซอกเรต เชมเบอร์เลน นาบีเกอิตา จอร์แดน เฮนเดอร์สัน และล่าสุดกับฟาบิโอ คาวาโยแข้งดาวรุ่งมากพรสวรรค์ไปอีกคน ทว่าในเกมกับนาโปลีก็พอจะมีข่าวดีอยู่บ้างเมื่อติอาโก วาคันทาร่ามิดฟิลด์เท้าช่างทองของเราสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามเป็นตัวสำรองช่วยเหลือทีมได้แล้ว ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเจมส์เพียสนักข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สื่อยักษ์ใหญ่ของประเทศอังกฤษก็ได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์ของแต่ละคนให้เราได้รับทราบกัน ข่าวดีก็คือเตียโก้น่าจะฟิตเต็มที่พร้อมกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงได้แล้วเมื่อทีมของเรามีโปรแกรมกลับมาฟาดแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกเจอกับทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ที่สนามแอนฟิลด์ในวันพรุ่งนี้ เตียโก้ต้องได้เป็นตัวจริงเจอกับวูฟนะเพียสกล่าว มันมีความหวังว่าฟาบิโอ คาวาโยจะกลับมาเป็นตัวเลือกได้หากเขาฟื้นตัวกลับมาจากอาการบาดเจ็บได้ทันเวลา นาบีเกอิต้าที่ได้รับบาดเจ็บหนักบริเวณแฮมสตริงจะยังลงสนามไม่ได้เช่นเดียวกันกับมิดฟิลด์คนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สัน เคอร์ติส โจนและอเล็กซ์ ออกเรต เชมเบอร์เลน ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตผู้เล่นเก่าของเราคนหนึ่งที่เพิ่งจะอำลาสโมสรไปแบบสดๆร้อนๆเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากันบ้าง เขาคนนั้นก็คือยอริส คาริอุสนายด่านชาวเยอรมันที่เคยเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งให้กับทีมของเราในยุคของเยอร์เก้น คล็อปป์และฝากผลงานที่น่าจดจำเอาไว้มากมายด้วย เขาเป็นหนึ่งในขุนพลที่ช่วยให้ทีมกรุยทางผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาล 2017 ถึง 2018 ก่อนจะเปลี่ยนจากบทฮีโร่กลายมาเป็นผู้ร้ายในเวลาแค่ชั่วข้ามคืน เมื่อเขาไปเล่นผิดพลาดมหันต์ถึง 2 จังหวะแบบจะแจ้งจนทีมเสียประตูและปราชัยต่อเรอัลมาดริดไปในที่สุด 3-1 ชวดแชมป์ไปอย่างน่าเสียดายนั่นทำให้หลังจากนั้นเป็นต้นมาเขาก็ตกอันดับตัวเลือกภายในทีมของเราไป เขาถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นกับเบซิกตัสและยูนิโอนเบอร์ลินก่อนจะกลับมาอยู่กับต้นสังกัดที่แท้จริงอย่างลิเวอร์พูลอีกครั้งจนกระทั่งหมดสัญญากับสโมสรไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ทำให้ในตอนนี้เขากลายมาเป็นนักเตะฟรีเอเย่นที่สามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระ ล่าสุดมันก็ดูเหมือนว่าคาริอุสใกล้จะได้ต้นสังกัดใหม่แล้วเมื่อเขาอาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการเซ็นสัญญาไปเฝ้าเสาให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกของเราแบบไร้ค่าตัว ขอแจ้งข่าวยอริสคาริอุสกำลังจะย้ายไปอยู่กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดฟลอเรียน แพทเทนเบิร์กนักข่าวชื่อดังจาก Sky Sport เวอร์ชั่นภาษาเยอรมันได้ทวีตยืนยันผ่านหน้า Twitter ส่วนตัวของเขา เจ้าตัวเดินทางมาถึงสโมสรนิวคาสเซิลแล้วคาลดาโรผู้รักษาประตูของพวกเขาได้รับบาดเจ็บไปมันทำให้คาริอุสจะถูกดึงตัวเข้ามาแทนที่เขาจะผ่านการตรวจร่างกายในเร็วๆนี้หลังจากนั้นจะเซ็นสัญญาระยะสั้นกับนิวคาสเซิล เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้พ่อเมธจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่เริ่มจะพุ่งเป้ามาที่ตัวของเยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรากันบ้าง มันมีแฟนบอลและกูรูบางส่วนที่ได้กล่าวหาว่าคล็อปป์หัวรั้นจนเกินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเสริมทัพสำหรับตำแหน่งมิดฟิลด์ที่ไม่ยอมดำเนินการแต่เนิ่นๆอย่างที่มันควรจะเป็น อย่างไรก็ตามล่าสุดฟาบริซิโอ้ โรมาโน่นักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องข่าวคราวการซื้อขายนักเตะก็ได้ออกมายืนยันเลยว่าความจริงแล้วมันหาได้เป็นเช่นนั้นไม่เพราะตัวนายใหญ่ชาวเยอรมันเองก็พยายามปิดอีกหนึ่งดีลตั้งแต่ช่วงต้นซัมเมอร์กับทางออเรลิย็อง ชูอาเมนี่นั่นเอง ในตอนนั้นนักเตะยังค้าแข้งอยู่กับ RS โมนาโกและคล็อปก็ลงทุนผลักดันดีลนี้ด้วยตัวของเขาเองและพยายามที่จะโน้มน้าวตัวนักเตะหลายต่อหลายครั้งแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ นั่นเป็นเพราะเจ้าตัวอยากจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดก่อนที่สุดท้ายชูอาเมนี่จะลงเอยด้วยการเซ็นสัญญาไปร่วมถิ่นซานติอาโกเบนาบิวตามที่ได้ตั้งใจเอาไว้ฉะนั้นการที่มีการกล่าวหาว่าคล็อปไม่ได้พยายามมากเพียงพอในตลาดซื้อขายจึงไม่ตรงกับข้อเท็จจริง เยอร์เก้น คล็อปผลักดันดีลนี้อย่างที่สุดแล้วนะโลมาโน่กล่าว เขาโทรหานักเตะหลายรอบมากๆเขาพยายามอธิบายโปรเจกต์และแผนการที่เขาได้วางเอาไว้สำหรับมิดฟิลด์ให้ชูอาเมนี่ฟัง ทว่าตัวของนักเตะเองมีข้อตกลงกับเรอัลมาดริดอยู่อันที่จริงแล้วคล็อปอยากจะได้ตัวเขามาร่วมทีมเป็นอย่างมากเขาเชื่อมั่นเลยว่านี่แหละคือนักเตะที่ perfect สำหรับแผงมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลและก็รวมถึงโปรเจกต์การทำทีมของเขาในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วย แต่บางครั้งตัวของนักเตะเองก็มีแผนการที่แตกต่างออกไปและนั่นก็คือเคสของชูอาเมนี่ทำให้ลิเวอร์พูลพลาดได้ตัวเขา เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งเข้ากับสำนวนที่ว่าหัวเราะทีหลังดังกว่า หลังจากทีมของเราปราชัยต่อนาโปลี 4-1 แกรี่ เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่พลาดโอกาสออกมาล้อทีมของเราแทบจะทันที เมื่อเขาได้โพสต์ภาพของตัวเองกำลังนั่งดื่มไวน์ฉลองด้วยความสะใจจากนั้นก็ไปรีทวีตข้อความของเจมี่คาราเกอร์ที่กำลังช็อกกับผลการแข่งขันพร้อมเอามาเขียนแคปชั่นล้อซ้ำไปอีกว่าขอบใจนะเยอร์เก้น คล็อป ไม่เพียงเท่านั้นทางพอล สโคลอดีตมิดฟิลด์ชื่อดังของทางเรดเดวิลก็ออกมากล่าวยกย่องเอริกเทนฮากนายใหญ่คนใหม่ของพวกเขาเลยว่าเป็นกุนซือที่เหนือกว่าเยอร์เก้น คล็อปและเป๊ปกวาร์ดิโอลาเสียอีก ทว่าล่าสุดดูเหมือนว่ากรรมจะตามทันอย่างรวดเร็วเมื่อยูไนเต็ดได้ขนผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามในศึกยูโรปาลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาและปราชัยคาบ้านให้กับเรอัลโซเซดัด1-0 นั่นทำให้ทั้งเนวิลและสโคลถูกแฟนบอลที่เมืองนอกเข้าไปลุมล้อกลับอย่างหนักโดยเนวิลก็ใช้วิธีหายหน้าเงียบไปเลยไม่ตอบโต้ใดๆส่วนสโคลก็เจอยิงคำถามว่าไหนบอกว่าเทนฮากคือสุดยอดกุนซือที่เหนือกว่าคล็อปและเป๊ปยังไงล่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ